สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ channel ของเรา channel ชื่ออะไรนะ เอาใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการ Wing Z Channel <laughs> วันนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากเลย วันนี้เราจะมา
ก็คือเป็นช่วง final ของวิชา Interior Design หนึ่ง ในปีหนึ่งก่อนที่เราจะขึ้นปีสอง เป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยมาก เพราะว่าเราอะทำงานแบบไม่ได้พักเลยแบบเราต้องนั่งอยู่กับโต๊ะแล้วเหมือนมันต่างกับโมเดลตรงที่มันทำเพจอย่างเดียว เราต้องอยู่กับกระดาษวันวันหนึ่งอะนานกว่านอนอย่างเงี้ย แล้วเราต้องนั่งอยู่กับที่เราผสมสี เราต้องใช้อารมณ์ คือเราอะแทบจะฟังเพลงหมด YouTube อยู่แล้วเว้ย แต่เราก็แบบต้องทำต่อไป มันยากมากเลยนะ แบบสมมุติว่าเราต้องนั่งทำอะไรแบบนานๆขนาดนั้นนะนะ แต่ว่ามันมีจุดประสงค์เดียวที่เราอยากจะทำมันก็คือ เพราะว่าเราอยากไปต่อ เออ คือ <laughs> ไม่รู้ดิ มันยากแต่เราอยากที่จะไปต่อมันก็เลยต้องทำต่อไป เคยมีคนบอกเราว่าสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุด ก็คือการท้าทายตัวเองในทุกๆเรื่อง มันต้องเป็นเรื่องที่เราไม่เคยทำแล้วเราลองทำ หรือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ว่าเราทำมันได้ มันอาจจะผลมันอาจจะไม่ดีมาก แต่ว่าเราได้ลองทำ ได้ทดลองสิ่งต่างๆ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ของเรา มันจะสอนเราเองในทุกๆเรื่องอะนะ คือตอนนี้นะคะทุกคน แบตพลังงานชีวิตคือเป็นศูนย์มาก และฉันต้องการมันมาก ไอ้เจ้าสิ่งนี้ ไม่ใช่จ้ะ หมายถึงเตียงจ้ะ เตียงของฉัน เตียงที่ฉันฝันใฝ่
แล้วไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน แล้วก็คือเราต้อง sleeping ชาร์จแบตพลังงานตัวเองก่อน ที่จะเริ่มทำงานในคืนนี้อีก เพราะวันนี้เพิ่งกลับมาไปเรียนมาเหนื่อยมาก ไปละ เออ
คือโดยรวมอะเราก็ใช้เวลาไปประมาณ เกือบ อาทิตย์หนึ่งได้อะ ประมาณ หก ห้าหกวันอย่างเงี้ย ด้วยความที่แบบเราไม่สามารถทำมันได้ทั้งวัน เราต้องพัก ต้องกินข้าว ต้องนอน มันก็เลยใช้เวลานิดนึง แต่ว่ามันก็ทันส่งอะนะ แล้วก็เรารู้สึกโอเคกับ งาน ไม่ได้รู้สึกว่าเออเราเร่งจนเกินไป กำลังดี
โอ้คิดค่ะทุกคน ไม่ไหว ฉันไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ โอ้ my god ปวดหลัง ปวดตูด ปวดเอว ปวดมือ ปวดโอ้ย ฉันจะตาย My god dad.